งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลนครรังสิต เพราะทุกข์ของประชาชนเราช้าไม่ได้ให้เสียงภาษาไทยโดยพันธมิตรเช้าวันนั้นวันที่นึกว่าทุกอย่างจะสงบแต่ทว่า สงบยากเพราะเจอทรงอย่างเซเป๋อย่างเลวเฮ้ยต้องเปิดประตูให้ตัวตึงรังสิตเดี๋ยวนี้เรื่องครั้งสุดท้ายถ้าไม่อยากแซดต้องเปิดให้ชายทรงแบดเดี๋ยวนี้
ใครเนี่ย แย่แล้ว
เปิดสิเว้ย
ศูนย์ RCC ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
ตอนนี้กำลังต้องการความช่วยเหลือด่วนเลยค่ะเนื่องจากว่ามีชายบ้าทรงแบดพยายามจะบุกเข้ามาในโรงเรียนค่ะ
ใจเย็นๆนะครับแจ้งนักเรียนให้ไปหลบในที่ปลอดภัยก่อนเดี๋ยวทางเทศบาลจะแจ้งเจ้าหน้าที่ออกไปตรวจสอบให้นะครับ
และแล้วเขาก็มาแบบเต็มคาราเบล รายงานสถานการณ์ด่วนว่าเป็นยังไงบ้าง เอาท่านนั่งเราลุก
ท่านนั่งเราลุก
คือท่านไม่สั่งนั่งไม่ได้
เราก็ไม่นั่ง
โอ้ ทุกคนนั่งได้ครับท่านสั่งก็นั่งสิครับ
ท่านสั่งก็นั่งสิครับ ตอนนี้ได้ส่งหน่วยเทศกิจเข้าพื้นที่แล้วครับ
เล็กๆไม่ใหญ่ๆจัดไปเอาน้อยหนาไปกินโว้ย ลบแบบแบดแบด
คุณครูทุกท่านคะตอนนี้มีเหตุร้ายค่ะมีคนปาระเบิดเข้ามาในโรงเรียนเราต้องรวมพลเด็กๆด่วนเลยนะคะเร็วเด็กๆไปรวมพล
สบายมากค่ะหนูทำเป็นหนูดูหนัง Netflix บ่อยไปแล้วพวกเรารวมพล
หลบหน่อยพระเอกมา
ก็ไม่มีใครขวางท่านนะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่เทศกิจเดินทางถึงที่เกิดเหตุแล้วครับ
ไงกูบอกเปิดประตูเสียงไม่เชื่อตัวตึงระเบิดตูมเลยไหมล่ะ
เจ้าหน้าที่เทศกิจพร้อมปฏิบัติการครับ
สามหนุ่มสามมุมพร้อมลุยโอ้มากันทั้งคณะเลยโอ้เป็นประธานบริษัทนะเว้ยไปจับว่าได้ไงวะเฮ้ยนี่มาจับประธานบริษัทได้ยังไงนี่ประธานบริษัทนะเมื่อกี้บอกเป็นตัวตึงไงหยุดตึงแล้วเจอตีน
นี่กดลงพื้นเลย ขึ้นไป
ก็ไม่ได้ลงนี่
ศูนย์รังสิตว 24ตอนนี้เทศกิจได้ควบคุมตัวชายสติไม่ดีแล้วเปลี่ยนแต่ที่เกิดเหตุระเบิดมีเพลิงไหม้ว4ด้วยเปลี่ยนทราบแล้วเปลี่ยน ขอโทษนะครับเมื่อสักครู่ได้รับรายงานว่ามีเหตุเพลิงไหม้ที่โรงเรียนจากระเบิดขวดครับ
ท่านครับท่านจะไม่ถอดเสื้อวินก่อนนะครับเดี๋ยวตบคว่ำเลยใครจะเสนอแผนอะไรบ้างเนี่ยอันนี้เป็นทางขึ้นครับอันนี้เป็นส่วนของลิฟต์นี่ครับ
เนื่องจากเป็นอาคารสูงนะครับเราควรส่งรถห่อน้ำและรถดับเข้าไประงับเหตุครับ ศูนย์รังสิตรับแจ้งจากลูกข่าย มีเหตุเพลิงไหม้โรงเรียนนครรังสิตไม่ทราบผู้บาดเจ็บและความเสียหาย ครูและนักเรียนต้องการความช่วยเหลือด่วนแจ้งเจ้าหน้าที่ทุกคนทราบว่า24เปลี่ยน
เอาละมาเร็ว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 ครับ เร็วมือหน่อยเร็วเข้าเร็วเร็วเร็ว
ครับ
มาส่งมานี่เลยมา
วิ่งเร็วหน่อย
ก็ไม่ได้เดินนะครับ
เร็วอีก
นี่วิ่งแบบพี่ตูนแล้วนะครับวิ่งทีละก้าวครับเอาละเรียบร้อย
ขอป้าเข้าไปดูหน่อยได้ไหม
เข้าไม่ได้ครับ
เมาไม่ถูกอะสิอย่างเงี้ย
วิ่งอีกหน่อย
วิ่งได้หน่อยแล้ววิ่งเยอะเลยนะครับโอ้ยมันมาวิ่งเองแล้วโอ้อ่ะเสียบเลย จึ๊ก เอาน้ำมาเปิดน้ำได้
เปิดน้ำ
ขอเป็นปล่อยน้ำนะครับปล่อยน้ำ รอดแล้วหนูรอดแล้ว
โอ้ย เบาๆครับเดี๋ยวคอเคล็ด
ลงมาทำฟินก่อนลูกจะได้ฟิน
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยมีนักเรียนติดอยู่ด้านในอาคาร2 คนค่ะ
ครับผอ.ครับ
ขอบคุณที่รู้ฉันเป็นผอ.ค่ะ
เจ้าหน้าที่ทีมค้นหาเข้าค้นหามีเด็กติดอยู่ด้านใน2 คนครับ
ครับ
อ้าวสามแรงพร้อมลุย
จะได้มีเรื่องไปคุยกับข้างบ้าน
เร็วช่วยเด็กก่อน ไอ้หนูอยู่ไหน ไอ้หนู
ไออยู่นี่ครับ
ไออยู่นั่นเอ้าส้วมโธ่
ทางนี้ครับ
ไอ้หนูอยู่ไหน
ทางนี้
ไอดังๆหน่อย
ก็ไออยู่นี่ไง
ไอดังๆ
อีกนิดเดียวก็เดือกหล่นแล้วนะ
พอถึงแล้วถึงที่แล้ว
โอ้แสงสว่างจากปลายอุโมงค์
อ้าวโธ่รูคนเป็นอุโมงค์ทั้งนั้นนะอ้าวไปไอ้หนู
เบาๆครับจุก
รอดแล้วรอดแล้วรอดแล้วเป็นเด็กที่ปอดดีมากแจ้งทราบตอนนี้เข้าช่วยเหลือเด็กอาคารหนึ่งได้หมดแล้ว
ยังไม่หมดครับ
อ้าวยังไม่หมดเหมือนมีอีกคนนึงนั่งไออยู่ชั้น3น่ะส่งรถห่อน้ำเข้ามาช่วยเหลือด่วนเปลี่ยนส่งรถห่อน้ำมาช่วยเหลือด่วนเปลี่ยนแจ้งเจ้าหน้าที่รถห่อน้ำมีผู้ติดอยู่ภายในอาคารชั้น3ช่วยรีบนำรถห่อน้ำมาช่วยเหลือด่วนครับอ้าวรถห่อน้ำมาแล้ว
มีใครห่อข้าวมากินด้วยไหม
ห่อน้ำช่วยเด็กก่อนแล้ว
ขออนุญาตครับตอนนี้ไม่สามารถนำรถห่อน้ำช่วยได้เนื่องจากไกลตัวอาคารมากเกินไปครับ
ขอทีมโรยตัวกับทีมบ่อลมเข้าช่วยเหลือภายในตัวอาคารครับอ้าวงานงอกทั้งทีมเบาะลมกับทีมโรยตัวแล้วโอ้ย มาเร็ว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 อย่าเดินอย่าเดินวิ่งเลยวิ่งนั่นมันไปทำภาพ
เร็ว
slow motion อีกสั่งวิ่งเร็วแต่ทำภาพ slow เอาละเรียบร้อย <laughs> งวดนี้ออกหนึ่งไม่ใช่เต๋า
เบาๆช้าๆนะเดี๋ยวเด็กตก
ก็แกแล้วนะเด็ก
ผมห่วงตัวเองไง
เอาเหรอ
ตอนนี้ทีมช่วยเหลือเด็กทั้งสองปลอดภัยเรียบร้อยแล้วครับ
ทุกอย่างเสร็จสมบูรณ์ เป็นภารกิจที่เราภาคภูมิใจในตัวเอง ยิ่งนะ
ขออนุญาตรายงานครับขณะนี้เพลิงสงบไม่มีเจ้าหน้าที่บาดเจ็บและเสียชีวิตครับ
ไม่ว่าจะทุกข์เล็กๆหรือทุกข์ใหญ่หน้าที่ของพวกเราคือบรรเทาทุกข์ของประชาชนเราต้องพร้อมตลอด 24 ชั่วโมงเพราะ 365 วันมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาเพราะความทุกข์ของประชาชนเราช้าไม่ได้ ท่านเปลี่ยนเสื้อก่อนดีไหมครับ